โพรงสูงมาก โอ้ อะไรเนี่ย ไม่ใช่ถ้ำนี่หว่า ตรงนั้นล่ะ <laughs> โอ้ยขึ้นบ่ได้ เสา โอ้ยนี่เขาไม่เรียกว่าถ้ำนะหนูดูดิ อ๋อ ตายแล้ว อย่างน้อยก็มีฐานแล้ววะ รู้สึกว่าแบบ ผีไม่มีเลยอะผีมีน้อยมาก ไม่มันเลย ปรับอะไรได้ไหมเนี่ย ไหนดูซิทำไมผีไม่ออกมาเลย อ้าวก็โหมดปกตินะ ทำไมมันไม่มีล่ะ ก็เปิดโหมดยากบ่ เดี๋ยวดูกันเผื่อในป่ามันเยอะ มืดแล้วเหรอ เฮ้ยตัวหาแล้วปะเนี่ย เชี่ยตัวเหี้ยอะไร เฮ้ยมึงเป็นใครอ่ะ มึงตีกูไหมเนี่ย มาแล้วกูมีมีดดาบ เธอเป็นใครทำไมเธอกินไก่ฮะ มันเป็นใครวะมันถืออะไรอ่ะ หน้าตาแบบนี้เป็นคนไม่ดีแน่เลย ตีแม่งเลย ใช่ไหมหน้าตาแบบนี้เป็นคนไม่ดีแน่เลย มันจะแปลงร่างไหมวะ มันจะแปลงร่างใส่เราไหม <laughs> หวาดระแวงหวาดระแวง มันจะแปลงร่างไหมอ่ะ มันจะแปลงร่างแล้วมาขบเราไหมอ่ะ มันหน้าตาแบบ ไม่ใช่คนดีอ่ะ หน้าตาแบบนี้ไม่คนดีแน่เลยอ่ะ เตียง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  เตียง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  ดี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 โอ้ตใครทักมา ตกใจหมด แล้วมันจะสั่นเพื่อ ฮะ ไหนดูสิ เสียงอะไรไม่รู้คมครามคมคราม สมัยานดอกค่ะ ขอทำหลอดไฟมินิมอลกันนะ เอาตัวเอง หลอดไฟเขาหาย เอ้ย บัก โอ๊ย ผิด เออ ถูกแล้ว เอา20อันพอ ฉันได้ยินเสียงแมงงอด แต่ฉันไม่เห็นแมงงอดเลย แมงงอดอยู่ตรงไหน โว้ ว้าว เสียงอะไรปุ๊บๆเหมือนลาวาเลย นี่ครูในลำคอ ฉันไม่กลัวเธอหรอก นี่ในที่สุดเราก็เจอแร่แล้ว สองก้อนสองก้อน นี่ได้แล้วสองก้อน อุ้ยปรับเริ่มปิปริอย่างมากด้วย พูดอะไรเนี่ย เติมปิติเป็นอย่างยิ่งนี่ใช่ไหม ใช่ตัวเองตรงนี้มีอะไรไหมจ๊ะ มีอะไรไหมจ๊ะ ขึ้นไม่ได้อะ โอ้ย ฉันเบื่อค่ะ โอ้ย อ้าว มีทางไปต่อ ขุดสิ ปึ๊บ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 ไม่เห็นมีอะไรเลย เสียดายไฟอ่ะ เสียไฟหลอดเดียวพอ ทางนี้ทางนี้ ขออีกสักสองสามก้อนได้เปล่า โอ้ยให้หน่อย อุ้ย creeper อีเปรต ชาติเปรต โอ้ โทษทีพอดีมือพี่ไม่ไวอ่ะ มือพี่ไวไม่พออ่ะ ขอโทษทีนะ โอ้ เกาะกูหายเลย แล้วปากทางออก จำทางออกไม่ได้ โอ้ย จังค่ะกูบ่า เสียงมันหมาเวนหมาเป็ด หมาไดวูฟหรือเปล่าเนี่ย เราต้องเปิดโหมดยากเปล่าอีพวกฝูงหมามันค่อยวิ่งมา สวบเราหรือเปล่า ดูสิ โอ้ยเริ่มให้แรกกูสองก้อนโอ้โหตายแล้ว เฮ้ย ไอ้พวกขุดอุโมงค์ ทำไมเธอขุดน้อยจังเธอต้องขุดเยอะกว่านี้นะ ตรงนี้น่าจะไปแล้วเนี่ย พูดทำน้อยโพด ไปขุดเยอะกว่านี้อีหนู ไม่ได้ ให้มันขุดต่อดีไหม ไว้ชีวิตมันดีกว่าให้มัน เฮ้ยเฮ้ย เชี่ยมาเป็นฝูงเลย นอนได้ปะ <laughs> เฮ้ยนอนได้เฮีย บ้าไปแล้ว ฝนตกเนี่ยนะนอนได้เหรอวะ ขอบคุณสำหรับก้อนเหล็กนะจ๊ะฉันกำลังขาดก้อนนึงพอดีเลย อยู่กันเป็นกองขี้หมาแล้วว่ากูเข้าไปได้ไงเนี่ยโอ้ เดี๋ยวสิ เรามีไอ้นี่เราเข้าไปได้แน่นอน ใช้4 อันนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนี่ไง ฮ่าฮ่า พร้อมบวก โซดีมาคมฮึบ เอาเลย creeper เอาไอ้เหี้ยตี creeper กูตายซะงั้น โอ้ยจะตายห่าอยู่แล้วว่าเธอนั่ง ไม่ตายวะ วันนี้แหละกูได้เลี้ยงหมาแน่นอน ฮ่าฮ่า ก่อนจะเลี้ยงหมาเลี้ยงตัวเองให้รอดก่อนเถอะ